สวัสดีครับต่อนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ถ้ำนาคานะครับ ผมเราปีนขึ้นมาข้างบนแล้ว รอคิวนะครับที่จะไปสักการะเศียรต่างๆนะครับ บริเวณถ้ำนาคานะครับนี่ได้คิวที่ 27 ครับผม ดูวิวดูวิวสวยมาก มาถึงแล้วนะครับ สุดยอดมาก เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณทางเข้าแล้วนะครับ ทางเข้าถ้ำนาคานี่ อัปเดตใหม่ก็มีป้ายผู้พิชิตถ้ำนาคาอยู่ข้างหลังนะครับ เหมือนเวลาเขาไปเที่ยว อันผาชนะใดผาแต้มทั้งอุบลนะครับเนาะ แต่ทางเขาเพิ่งยังคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่เดี๋ยวเรารอเข้าไปครับ เราได้คิวที่ 27 ตอนนี้คิวที่ 26 แล้วนะครับ เข้ามาตอนนี้ก็ เขาบอกว่ามีกฎนะครับ ก็คือห้ามเก็บพันไม้ดอกไม้ห้ามทิ้งขยะ ห้ามอย่าขีดเขียนก็เป็นกฎปกตินะครับ ผมแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ ก็คือว่าห้ามแตะเนาะห้ามจับ ตรงที่เป็นบริเวณเศียร นะครับ
พี่จองพี่เต๋า
พี่จองโมมามีแต่พี่เตา
พี่
ผู้จอง พี่จองกับคันแลน
คาแลนมีแต่คันนา
คันนา
คันนาคันนาอยู่นี่
คันแลนมีแต่คันแลนคันวิ่ง คันแท่หน้าบ่โอ้ยคือเป็นสัน
คันนา
ทางลงพี่น้องเขาก็มีคิวรอเหมือนเดิมนะคนก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ มาช่วงนี้ก็
ให้เวลาถ่ายภาพกลุ่มละ 3 ถึง
กำลังดี
5 นาที
ระวังเลย
ต่อคน
3-5 นาที
ต่อคน
ต่อกลุ่ม <laughs> ต่อกลุ่มนะครับผม คนกับแซวๆพี่น้อง ไกด์เตยพาเราไปครับ นี่ ไกด์น้องเตยนะครับ ใช้บริการน้องเตยได้ ปู่จะเล่นหนูไหมวันนี้ ไม่เล่นเนาะโอเค ระวังเล่น นี่ก็เป็นบริเวณที่ ลงเข้ามาข้างในแล้วนะครับ ข้างในที่จุดถ่ายรูปจุดแรกตรงนี้นะครับ อัปเดตก็เหมือนเดิมนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ห้ามสัมผัสนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเกล็ดนะครับ ตามความเชื่อเนาะ หลายๆคนก็มองว่าจะเป็นเกล็ดของ ปู่อือลือนะครับ นี่ พี่น้องให้เบิ่งแบบ ข้างในนี่ก็เริ่มสิแบบสิเห็นชัดเนาะสิเห็นชัดว่ามันสิเป็นเกล็ดพี่น้อง ลงมาก็สิเป็นเกล็ดในลำตัวเพิ่นได้เนี่ย สิเป็นลำตัวเพิ่นนะครับ ผมว่าโอ้ตรงนี้เริ่มแบบ เนี่ย ได้ฟิลมากทุกคน ลองก้มเข้ามาดู ข้างใน คือขนลุกอะตอนเนี้ย ทั้งที่มาหลายรอบมากเลยนะนี่ ข้างในนี้ยิ่งเหมือนมาก เหมือนมากๆนะครับ ปกติตรงนี้ก็จะเป็น ที่ประดิษฐานพระประจำวันเสาร์เนาะนะครับ ก็ย้ายออก อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เป็นเศียรตรงหัวใจตรงนี้เป็นหัวใจเนาะ นะครับ ต่อได้เลย เดินทางขึ้นมาถึงยอดแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่เจดีย์หลวงปู่เสานะครับ ก่อนที่จะย้อนมาตรงนี้ครับ บันไดพญานาคก็คือเจดีย์หลวงปู่วังนะครับ ระหว่างทางก็ อากาศบ่ฮ้อนบ่หนาวครับ เกือบเที่ยงแล้วนะครับ บรรยากาศดีมาก เดิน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  ไปพี่น้อง เห็นยอดข้างหลังไหมครับ เป็นเจดีย์หลวงปู่วังนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ทาง เจดีย์หลวงปู่เสา นะครับ อันนี้พี่ไก่ของเฮา กะ กำลังเดิน เดินเดินเดิน มาดัก FC คุณแม่เอา มาได้ใส่น้อแม่
มาแต่โคราชจ้า
โอ้โคราชแล้วเนี่ย โอ้ เกาหลีบอกโอ้ ผู้สาวเกาหลีตัวนี้ ผู้สาวเกาหลีมาเดินป่า สู้ๆนะครับ
ได้
ไก่มาแต่ใสครับไก่
ไก่อยู่ที่นี่เลยค่ะ
ไก่อยู่ที่นี่แหม
อำเภอบึงโขงหลงอยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ตีนภูลังกา
ไก่คนสวย เอาเดินน้ำกันเอาครับ สู้ๆเด้อ สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับทุกคน
เขามาสบายทุกอย่าง
จุดด้านหลังผมนะครับ ก็เป็นเจดีย์ของหลวงปู่เสานะครับ ฟังถัดไปจากเจดีย์หลวงปู่เสาก็สามารถมองเห็นวิวของบึงโขงหลงนะครับผมซึ่งก็จะเป็น ที่ประดิษฐานเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ศาลของปู่อือลือนะครับอยู่ที่เกาะดอนโพเลยเนาะนะครับแล้วก็สินั่งเรือไปสักการะนะครับ สาธุเด้อ เจดีย์หลวงปู่วังนะครับ สาธุเด้อ เจดีย์หลวงปู่วังนะครับ ทุกคนบนยอด ภูลังกานะครับ เบิ่งวิวพี่น้อง โอ้ย เศร้ามีแห้งก่อนเมื่อย <laughs> เอาบุญมาฝากเด้อเฮงๆ กันทุกคนนะครับ